คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ยิ่งเราพยายามวิ่งตามโลกให้ทันเท่าไหร่ ใจเรากลับยิ่งรู้สึกเหนื่อยล้าและว่างเปล่ามากเท่านั้น ในโลกที่ตะโกนบอกให้เรามีเพิ่ม เป็นเพิ่ม และทำเพิ่มตลอดเวลา ความสงบที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่การวิ่งไปข้างหน้า แต่อยู่ที่การกล้าที่จะหยุดและเดินออกมาจากลู่วิ่งนั้น วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจจิตวิทยาของการช่างมัน และปรัชญาการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย เพื่อทวงคืนความสงบทางใจที่หายไปกลับคืนมาครับ มาเริ่มกันที่กับดักทางจิตวิทยาที่เรียกว่า Hedonic Treadmill หรือลู่วิ่งแห่งความสุขครับ จิตวิทยาอธิบายว่า มนุษย์เรามีความสามารถในการปรับตัวกับสิ่งดีๆ ได้เร็วมาก เมื่อเราซื้อโทรศัพท์ใหม่ หรือได้เลื่อนตำแหน่ง เราจะมีความสุขพุ่งสูงขึ้นเพียงชั่วคราว แต่ไม่นานระดับความสุขนั้นจะกลับมาเท่าเดิม และเราก็จะเริ่มมองหาสิ่งใหม่ต่อไปไม่รู้จบ การตระหนักรู้ในกลไกนี้คือก้าวแรกครับ ให้ลองถามตัวเองว่า สิ่งที่เรากำลังวิ่งตามอยู่ คือความต้องการจริง ๆ ของเรา หรือเป็นเพียงเพราะสังคมบอกว่าของมันต้องมี การรู้เท่าทันความอยากจะช่วยให้เราหยุดวิ่งไล่ตามเงาของตัวเองได้ครับ เมื่อเราหยุดวิ่งตามกระแส เราจะเริ่มเห็นความสำคัญของศิลปะแห่งการตัดออก หรือ the art of subtraction ครับ ในทางจิตวิทยา การมีตัวเลือกหรือสิ่งของมากเกินไป ก่อให้เกิด decision fatigue หรือความล้าจากการตัดสินใจ ความสุขแบบยั่งยืนจึงมักไม่ได้เกิดจากการเพิ่มสิ่งใหม่ ๆ เข้ามา แต่คือการลบสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ไม่ว่าจะเป็นของใช้ที่รกบ้าน ความสัมพันธ์ที่บั่นทอน หรือข้อมูลขยะในโซเชียลมีเดีย ลองจินตนาการถึงห้องที่ว่างเปล่าดูสิครับ ความโล่งนั้นคือพื้นที่ให้จิตใจได้หายใจ การใช้ชีวิตแบบ minimalist จึงไม่ใช่แค่เรื่องของสไตล์ แต่เป็นการจัดระเบียบโลกภายในใจครับ ต่อมาคือการเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความสุขครับ เรามักคุ้นเคยกับ FOMO หรือ Fear of Missing Out ที่กลัวจะตกข่าวตกเทรนด์ แต่ผมอยากชวนให้คุณโอบกอด JOMO หรือ Joy of Missing Out ความสุขจากการที่ได้พลาดอะไรไปบ้าง การไม่รู้ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ จะช่วยคืนเวลาและสมาธิให้เรากลับมาโฟกัสที่ปัจจุบันขณะ จิตวิทยาเชิงบวกยืนยันว่า การจดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นการดื่มกาแฟ หรือการอ่านหนังสือเพียงไม่กี่หน้า โดยไม่มีโทรศัพท์รบกวน จะช่วยลดระดับคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดได้อย่างมหาศาลครับ ส่วนที่ลึกซึ้งที่สุด คือการย้ายจุดศูนย์กลางการควบคุม หรือ locus of control กลับมาที่ตัวเราเองครับ ความทุกข์ส่วนใหญ่เกิดจากการที่เราฝากคุณค่าของตัวเองไว้กับสายตาคนอื่น ยอดไลค์หรือคำชม แต่ปรัชญาแบบ Stoicism สอนให้เราแยกแยะระหว่างสิ่งที่ควบคุมได้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราควบคุมคิดคำและการกระทำของเราได้ แต่เราควบคุมคิดคนอื่นไม่ได้ เมื่อเราเลิกพยายามทำตัวให้ถูกใจโลก และหันมาภูมิใจในวิถีชีวิตเรียบง่ายที่เราเลือกเอง ความมั่นคงทางอารมณ์ที่แท้จริงก็จะเกิดขึ้นครับ บทสรุปในวันนี้ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทิ้งทุกอย่างแล้วไปอยู่ป่าครับ แต่คือการใช้ชีวิตอย่างมีสติในโลกที่วุ่นวาย ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ในวันนี้ดูนะครับ เช่น การปิดแจ้งเตือนสักหนึ่งชั่วโมง แล้วใช้เวลานั้นอยู่กับตัวเองจริง ๆ ความสงบไม่ได้อยู่ไกล และไม่ต้องใช้เงินซื้อ มันซ่อนอยู่ภายใต้ความวุ่นวายที่เราสร้างขึ้นมาเอง เพียงแค่เรากล้าที่จะวางสิ่งที่ไม่ใช้ออก เราก็จะพบว่า ชีวิตที่พอดีนั้น มีความสุขมากกว่าชีวิตที่มีมากมายเสมอครับ